ก็สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ โดยที่บอกก่อนว่าอ่าคลิปเนี้ยค่ะทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ความรู้นะคะ แล้วก็ส่งแรงบันดาลใจให้กันและกันนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิดีโอแรกของวันนี้ค่ะวิดีโอแรกเลยก็ว่าได้ เป็นคอนภายใต้แนวคิดที่ชื่อว่า Unwrap the Gift เนาะเพราะวันนี้เป็นพอ gift ชื่อ gift นะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันจันทร์ก็เลยเป็นธีมที่ชื่อว่า Unwrap the Gift ค่ะอ๋อโดยที่วันนี้ค่ะ สิ่งที่กิฟอยากหยิบยกมาอ่ามา discuss มาพูดกันก็คือคำว่า ก็คือภายใต้ประโยคที่ว่า ความยากคือของขวัญที่ปลอมตัวมาเออ difficulty is a gift in disguise เนาะเนี่ยก็จะตาม background เลยค่ะ คิดว่าทุกคนน่าจะเห็น background แต่ซึ่ง background ค่ะ ความจริงอะเขาสวยกว่านี้เนาะแต่ว่าอันเนี้ยค่ะเป็นอาจจะเป็น technical issue เนาะในครั้งแรกแต่ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากตามนะคะ อยากอยากเห็นอยากเห็นว่าอ่า background เนี่ยสวยขนาดไหนนะคะ ก็ให้ไปตามได้นะคะที่ Gift Vibe นะคะ G I F T W V I B E S นะคะ โอเค งั้นเราต่อค่ะ อย่างที่กิฟบอกไป ความยากคือของขวัญที่ปลอมตัวมาอะทุกคนอาจจะเริ่มสงสัยนะคะว่า เฮ้ย ความยากหรือ challenge หรือความท้าทายเนี่ยค่ะเขาจะเป็นของขวัญได้ยังไงถูกป่ะเพราะว่าความยากมันคือความยากชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคือความยากความท้าทาย แต่ในทางกลับกันค่ะของขวัญใช่ป่ะก็คือของขวัญ gift นั่นเองก็คือแบบมันก็น่าจะเฮ้ยทุกคนได้ของขวัญแล้วก็น่าจะมีความสุขหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เมื่อเรามาอยู่ในประโยคนี้ มันดูเป็นสิ่งที่ขัดกันไหมคะ ความยากคือของขวัญที่ปลอมตัวมาเนาะแต่สิ่งที่กิฟอยากจะยกหยิบยกมา sharing ให้ฟังวันนี้ค่ะ ก็คือ อยากจะบอกว่าความยากเนาะอันปรากฏได้ในหลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นอะไรอะคะความยากของการสอบก็ตามเนาะสมมติว่าตอนนี้ใครใกล้สอบใช่ไหมคะหรือว่าความยากในรูปแบบของงานเนาะความยากในรูปแบบของ relationship เนาะความสัมพันธ์เนาะความยากในรูปแบบของครอบครัว ความยากในรูปแบบของการอ่าอะไรคะหาเงินหาทองหรืออะไรก็ตามแต่ที่นับว่าเป็นความยากในชีวิตที่เราเผชิญอยู่กันทุกวันถูกไหมคะอ้อถ้าเราพิจารณาเขาดีๆค่ะหรือมองเขาดีๆเนี่ยอ่าก็อาจจะยังไม่เข้าใจเขาในตอนแรกหรอกว่าเพราะตอนแรกที่เราอยู่กับเขาขึ้นชื่อว่าความยากความท้าทายก็บอกอยู่แล้วเนาะว่ามันน่าจะไม่ได้นำมาซึ่งความสุขมากนักเนาะแต่ถ้าเรามองเขาด้วยมุมมองที่เปิดกว้างเนาะด้วยหัวใจที่เปิดกว้างด้วยทัศนคติที่ดีอะค่ะความยากนั้นๆเนี่ยค่ะก็อาจจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรคะ อาจจะ คลายตัวออกเนาะเพราะว่าเรา unwrap เขาแล้วไงตามคอนเซปต์ของวันนี้ก็คือ unwrap the gift เนาะ แกะห่อของขวัญออกนั้นด้วยความอะไรคะความกล้าหาญก็ดีเนาะความ ความลองพิจารณาเขาดีๆอย่างเงี้ยค่ะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เมื่อเราแกะของขวัญนั้นแล้วแกะของขวัญที่ชื่อว่าความยากนั้นแล้วอะค่ะ ก็อาจจะไปเจออะไรที่ยากกว่าก็เป็นได้ถูกป่ะหรือว่าอาจจะ เจอบทเรียนอะไรที่ถูก unwrap อะที่ถูกที่ถูก wrap ที่ถูกซ่อนในนั้นโดยที่การที่เราจะแกะได้เนี่ยค่ะเราก็แกะผ่านอะไรคะ unwrap โดยใช้ทัศนคติที่ดีถูกไหมใช้มุมมองที่ดีเพราะฉะนั้นนะคะ ความจริงตั้งใจให้คลิปนี้สามนาทีแต่ไม่มั่นใจว่าเกินหรือยังเนาะโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะก็คลิปประมาณนี้สั้นๆเนาะเป็นคลิปแรกเลย นั่นแหละค่ะ ก็จะบอกว่าจะนำเสนอว่าความยากเนี่ยคือของขวัญที่ปลอมตัวมานั่นเองนะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนที่อาจจะกำลังเจอความยากอยู่รวมถึงตัวกิฟเองด้วยเนี่ยนะคะก็อาจก็ใช้อะไรคะสติเนาะใช้ความสุขใช้รอยยิ้มในการ unwrap ความยากนั้น เนาะแล้วก็ ดูเขาดีๆว่าเฮ้ยความยากนั้นเนี่ยถ้าเราลองใช้ทัศนคติที่ดีแล้วเนี่ยค่ะ เขาจะแปลเปลี่ยนหรือเขาจะสอนอะไรเราบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คลิปสั้นๆประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะถ้าสมมุติว่าอ่าอยากเห็น background สวยๆ หรือว่าความจริงก็ไม่สวยมากค่ะ <laughs> เอาไม่เป็นไรนั่นแหละค่ะก็จะบอกว่ารบกวนไปติดตามได้นะคะที่ Gift Vibes ค่ะ G I F T นะคะแล้วก็ V I B E S นะคะก็วันนี้วันจันทร์ก็ have a nice have a good Monday นะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มาดูกันว่ากิฟอะจะหยิบยกประเด็นหรือไอเดียไหนมา sharing ให้ฟังกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณนะคะ